บริษัทท็อปไลน์มิวสิกให้การสนับสนุนหมอลำเสียงอีสานอย่างเป็นทางการ สานต่อมาที่ นักร้องแชมป์ชิงช้าสวรรค์นี่คือพระเอกหนุ่มรูปงามคุณอาวุฒิพัฒน์
อาวุฒิพัฒน์สวัสดีครับ โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย ว่าสี่ห้องดวงใจมีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มีเห็นทีพี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้เจ้าไม่เชื่อพี่ ก็ขาดใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยร้าวรานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไรคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโกเหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทอดร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปลดเปลื้อปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย หน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไรคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโกเหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาว หรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจผ่อนร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปลนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย ไปกันต่อกับอาร์ม พุฒิพัฒน์อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ลุกมาร่วมสนุกกันได้นะครับ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักนุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานไฟเป้ฝากผีฝากไข้ ฝากในเจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไปบ่นให้รำคาญมาสิมามาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารถ้ามีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่ามารักพี่เถิดไม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน แม่แม่ลพบุรีขอเสียงหน่อยเร็ว มาสิมามาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารถ้ามีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มา ช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ
จากพระเอกอาร์มวุฒิพัฒน์ สานต่อมาที่ นักร้องหญิงขวัญใจมหาชนที่รับสมญานามเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณฝนธนสุนทร
สวัสดีค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมาแลงวันผ่านจะมีชายใดไหมแดต้องการจะมีชายใดไหมแดต้องการไหมมองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลมาเหงาหน่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูให้ได้เด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้คอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำใกล้ๆสาวอีสานมองมือนอนละเมอเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย แม้เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องมียังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำใกล้ๆสาวอีสานมองมือนอละเมอเมอคอยใจเลื่อนลอยคอย หาย เห็นเป็นลูกชาวนายจึงบ่อยากมาบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแคลงในในไอ้บ่อยากมาแล้ว เฮ้ มามา อ่ะหงายหงายหงายนิดนึง หงายหงายมือสั่นก่อนหงายอ่ะลงต่ำลงนิดนึง อ่า พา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  โอเคอ่ะต่อจ้าขอบคุณค่ะ เจาะอื่นของอ่ะเจาะอื่นของอ่ะเจาะอื่นของเจาะอื่นของไป เฮ้ ขอบคุณค่ะ อ่ะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมันปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเธอเหมือนสายบัว น้องอายภาวนา คนทักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องราคาเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ มาถ่ายรูปกับฝนธนสุนทรนะคะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอก็เหมือนสายบัว น้องอายภาวนา คนทักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่ นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ชอบแดนเซอร์คนไหนเลือกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ กราบสวัสดีเอามาให้ทำแม่ <laughs> กราบสวัสดีพี่น้องชาวชัยบาดาลเนาะค่ะเนาะพี่น้องชาวลำนารายพี่น้องชาวลพบุรี แล้วก็มาจากหลายที่หลายหม่อง มาจากหลายที่เลยนะคะ มีหลายคนถามว่าฝนมาบอ ฝนมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว <laughs> มาพร้อมฝนอย่าโทษหนูสิคะอย่าโทษหนูจริงๆไม่เกี่ยวกับหนูเลยกับสวัสดีแฟนๆของเสียงอีสานนะคะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มามอบความสุขให้กับทุกท่านในวันนี้แล้วก็เห็นกิจกรรมดีๆนะคะจาก SR Extra ใช่ไหมคะ นี่ได้กระป๋องได้ตะกร้าได้น้ำได้ขนมนมเนยฝนก็ได้เหมือนกันกะละมังนะคะฝนก็ไปเล่นเกมให้ผู้จัดการอุ๊ย จับที่เป็นเนื้อเลยค่ะจับที่เป็นเนื้อสด <laughs> อ๋อไม่มีเหงื่อค่ะยังไม่มีเหงื่อเขาบอกใส่ถุงมือจับไม่โดนเนื้อนะคะให้จับเนื้อสดๆเลยค่ะแต่อย่าบีบอย่าบีบนะคะเดี๋ยวมันติดนิ้วไปโอเค <laughs> ขอบพระคุณค่ะเป็นยังไงคะฝนธนสุนทรตัวจริงเป็นยังไงคะ ขอบคุณค่ะสวยเหมือนแม่นะคะ สวยเหมือนแม่ แม่พางามแม่นกพางาม ใครอยากมาถ่ายรูปกับฝนธนสุนทรใกล้ๆมาดูฝนตัวเป็นๆนะคะมาดูตัวจริงตอนที่ออกมาเพลงแรกเห็นเลยนะ แม่นบ่แม่นบ่น่ะแม่นบ่น่ะแม่นฝนบ่น่ะแม่นฝนบ่น่ะ เอ้าในโทรทัศน์คือเถ่าแท้ โอ้ในโทรทัศน์ที่ดูแก่เพราะว่าเล่นเป็นแม่เขาก็แต่งตัวให้แบบให้แก่น่ะเพราะฉะนั้นมันก็งามกว่านางเอกตัว เขาแต่งให้เป็นแม่ก็ตรงตาม character นะคะก็จะดูมีอายุนะคะแต่จริงๆอายุไม่เยอะ ทายซิอายุเท่าไหร่31 อุ้ยมาที่นี่มาชัยบาดาลทั้งทีฝนธนสุนทรลดให้พิเศษปีนี้เหลือ 21 พอ ลดให้ ลดให้ จ้า <laughs> ฝากธนาคารไว้อีกเอานิ้วไม่พอนับ <laughs> โอ้วันนี้ ตอนแรกนะคะ ตกใจมากเลยแบบว่าฝนตกแล้วก็ข้างหลังเละมากเลยแบบอู้จะมีคนมาดูไหมเนาะข้างหน้าก็พอดีนี่ทีมงานของเสียงอีสาน ย้ายเวทีนะคะย้ายเวทีจากขี้ตมขี้เลนข้างหลังมาอยู่ตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้ทีมที่เวทีด้วยนะคะ ทำงานหนักสองรอบทำงานหนักสองรอบลงเวทีไปแล้วรอบหนึ่งฝนตกหนักรื้อใหม่แล้วก็ มาสร้างใหม่ตรงนี้อีกนะคะเพื่อแฟนๆนะคะเราเต็มใจที่จะจัดให้อ่ะฝนจะร้องอีกเพลงช้าๆนะคะให้มาสัมผัสมาใกล้ชิดกับฝนธนสุนทรใกล้ๆมาถ่ายรูปได้ทุกอย่างเลยนะคะจับไม้จับมือได้หมดเลยขูดขอหวยก็ได้ ได้หมดนะคะขออย่างเดียว เอาเงินมาด้วย อ่ะจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะเรารอเขาลืมค่ะ